สวัสดีค่ะทุกคนดีใจนะคะมื้อนี้ได้มาอัดคลิปในห้องทำงานนะคะ เพราะว่าเอ่อบอสหนิงกันยุ่งๆอยู่ สองสามมื้อนะคะบ่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในห้องทำงานนะคะกะมื้อนี้ทำงานเช็คอีมงอีเมล คือแบบเฮ็ดงานสารพัดเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบว่าก่อนที่จะไปออกกำลังกายก็อยากมาทักทายทุกๆคนนะคะ ขอบคุณ New Subscribe เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกๆคนนะคะ ที่มากดติดตามแล้วก็มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็เป็นการผลักดันแล้วก็ให้แรงบันดาลใจซึ่งกันและกันนะคะบอสสิงห์ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวบอสสิงห์จะไปติดตามทุกๆคนนะคะ เออ มาเข้าเรื่องเลยนะคะ อันดับแรกเลยมี เอฟ ซี ถามบอสสิงห์มาว่าบอสสิงห์ใส่แอปพลิเคชันอะไรในการอัดคลิปวิดีโอทำไมแบบคลิปสวยจังชัดเจน เออ บอสหนิงบอได้ใส่แอปพลิเคชันนะคะ บอสหนิงใส่กล้อง ซึ่งเป็นกล้องมือแบบเป็นเป็นกล้องแบบมืออาชีพเขาใส่กันนะคะ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงแน่เนาะเอออยู่ตามภาพนี้เลยเนาะที่บอสหนิงโชว์ให้เบิ่งนะคะ บอสหนิงกะใส่กล้องนะคะ เออ ส่วนมือถือเนี่ยบอสหนิงก็จะใส่แน่บ่ได้บ่ได้ใส่แน่นะคะ แต่ส่วนมากเวลาบอสหนิงอัดคลิปจริงๆแล้วบอสหนิงก็มักจะใส่กล้องที่แบบว่าเอ่อรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเอ่อมันภาพมันคมชัดนะคะ เออ เนาะนะคะ ส่วนเอ่อผิวเนียนเอ่อผิวเนียนผิวสวย อันนี้เราสามารถที่จะใส่ในเรื่องของในแอปพลิเคชัน KineMaster มันจะมีในเรื่องของการปรับสีโทนผิวกับกับมีนะคะทุกคน หรือว่าแอปพลิเคชันในการตัดต่อเนี่ย เวลาเวลาเราตัดต่อเราสามารถที่จะปรับในเรื่องของแสงให้มันมีความนุ่มนวลแข็งไปบ่เราก็สามารถที่จะปรับได้นะคะอ่ะอันนี้ก็ตอบ เอฟ ซี ก่อนเนาะเดี๋ยวบอสสิงห์บ่มีเวลาที่จะแบบว่ามาเฮ็ดคลิปแยกเออบอสสิงห์ขอตอบรวมในนี้กันแล้วกันเนาะอ่ะที่นี่มาเข้าเรื่องเลยนะคะกาบอสสิงห์ได้ไปอ่านเอ่อบ่ได้ไปอ่านเออลืมบอสสิงห์ไปฟังคลิปวิดีโอของพี่คนหนึ่งเนาะนะคะเพิ่นก็บอกว่าอ่าคล้ายๆแบบเพิ่นเว้าให้ฟังประมาณที่แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลง YouTube น่ะหลายมื้อแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็ยากๆแน่อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นแบบเอ่อมีความเครียดนิดนึงแล้วก็อ่าคล้ายๆแบบว่าคิดฮอดลูกก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ่อคล้ายๆแบบ self down เนาะนะคะ มันเป็นอารมณ์ของของของทุกคนที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือเฮาสามารถที่จะมีอารมณ์คล้ายๆแบบว่าบ่อยากเฮ็ดหยังอยากอยู่ซื่อๆแหมเออเพิ่นเพิ่นเกิดอารมณ์แบบนี้เพิ่นที่นี่นะคะ เพิ่นก็บอกว่าเอ่อเพิ่นก็มีความแบบคล้ายๆแบบว่าแบบอยากอยู่เงียบๆเอ่อบ่ทันได้อยากเฮ็ดหยังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คลิปใหม่ก็บ่ได้ลงเอ่อไปคอมเมนต์หมู่ก็บ่ทันเอ่อจักสิเฮ็ดหยังแหน่ <laughs> เออนะคะ บอสหนิงก็เลยเริ่มเข้าใจว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนตอนแรกๆอะบอสหนิงตั้งใจว่า คุยกับทีมงานอะเดี๋ยวเดี๋ยวบอสหนิงเนี่ยจะสร้างแบรนด์เองนะคะในเรื่องของ branding ในเรื่องของ marketing เดี๋ยวเราจะรับผิดชอบเดี๋ยวบอสหนิงจะสร้างแบรนด์นะคะเออ เพราะว่าเดี๋ยวบอสหนิงเริ่มเปิดโตธุรกิจโน่นนี่นั่นมันก็จะต้องมีในเรื่องของ branding เข้ามาเกี่ยวข้องมันบ่เออนะคะบอสหนิงก็เริ่มว่าต่อยอดในเรื่องของ YouTube ของบอสหนิงเนี่ยแหละมากลับมาปั่นช่องอีกรอบนึงนะคะที่นี่บอสหนิงก็เออมันก็จริงของพี่เขานะมันก็แม่นของพี่เขาซึ่งตอนนี้บอสหนิงก็รู้สึกว่าเอ่อไอที่ว่าเฮ็ด YouTube คลายเครียดเนี่ยเริ่มจะบ่แม่นแล้วทุกคนบางครั้งมันก็เครียดนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลาเขาลงคลิปเขาก็ต้องมาตอบกลับแม่นบ่เพราะว่าอันนี้หนึ่งเป็นมารยาทใช่ไหมล่ะเออมันเป็นมารยาทที่เราจะต้องมีการตอบกลับแล้วก็ขอบคุณเป็นใน เอ่อมันก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของมารยาทมันก็เป็นเรื่องในเรื่องของการสร้างพันธมิตรแม่นบ่ล่ะนะคะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วบอสหนิงสามารถให้แอดมินบอสหนิงน่ะเขาเขามาตอบให้ก็ได้เพราะว่าบอสหนิงจะมีแอดมินที่มาดูแลช่องให้บอสหนิงอยู่แล้วนะคะแต่แอดมินเขาก็จะตอบ อะไรเอ่ยที่ไม่เข้าพวก get บ่คะคล้ายๆแบบว่า นอกจากจะบ่ได้รู้จักคนที่มาติดตามเฮาโดยถ่องแท้แล้วนะคะเพราะว่าไม่เคยมาไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยเขาก็จะตอบได้แค่ขอบคุณค่ะหรือว่าแบบ ตอบเท่าที่เขาตอบได้ get บ่คะมันก็จะมันก็จะคล้ายๆแบบว่าไม่เหมือนมนุษย์คุยกันน่ะเออเหมือน เอ ไอ คุยกับ มนุษย์น่ะ get บ่คะบอสหนิงก็บ่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าบอสหนิงต้องการเน้นในเรื่องของการสร้างพันธมิตรนะคะที่นี่ กลับเข้ามาในเรื่องนะคะ การที่เฮาอยากจะอยากจะแบบว่าทำ YouTube คลายเครียดนะบอสหนิงมองว่าอาจจะบ่ใช่นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมาตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วเฮาก็ต้องไป ไปติดตามเพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆเออเอ่อก็ต้องมาเฮ็ดคลิปตัดต่อคลิปแม่นบ่เรียบเรียง story ต่างๆแล้วก็เอาไปลงช่อง เอ่อมันมีหลายอย่างให้เฮ็ดในแต่ละมื้อทุกคนเออแต่ในมุมในมุมนึงเฮาก็สามารถที่จะคิดได้ว่าเหรียญย่อมมีอยู่สองด้านนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทุกคนบอสหนิงอยากจะให้กำลังใจคุณพี่นะคะที่ถ้าเกิดว่ามาฟังช่องของบอสหนิงอยู่เนาะนะคะเอ่อ คนเฮาเนี่ยมันบ่ได้มีเรื่องที่ดีทุกมื้อนะคะชีวิตของคนเรามันมันไม่สามารถที่จะมีแต่เรื่องดีๆได้ทุกวันนะคะ นี่แหละคือชีวิตของมนุษย์ก็คือมีทั้งเรื่องดีมีทั้งเรื่องไม่ดีมีทั้งสุขและไม่สุขนะคะเออสุขๆดิบๆเฮิมๆนะคะมันเป็นอรรถรสของการใช้ชีวิตค่ะถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นเฮาก็จะบ่ได้เรียนรู้อิหยังเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เฮามีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในที่ในชีวิตนะคะเฮ็ดให้เฮาปวดหัวแน่มีความสุขแน่ ร้องไห้บ้างนะคะ หัวเราะบ้าง มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นบอสหนิงอยากให้คุณพี่ที่ฟังอยู่เนี่ยให้เข้าใจว่าบอสหนิงนะคะ หัวเราะกับคุณ เออบ่ได้หัวเราะเยาะคุณ เก็ตบ่คะเอ่อมันมันเป็นคำเว้าที่ sensitive นะคะบอสหนิงจะบอกให้ฟังว่าเอ่อ Yo no te rí de, de ti, pero yo rí contigo. เอ่อถ้าเป็นภาษาไทยมันก็คือคล้ายๆแบบว่าบอสหนิงน่ะ หัวเราะร่วมกับคุณบ่ได้หัวเราะเยาะคุณนะคะสองคำเนี่ยมันจะแบบมีความคล้ายคลึงกันแต่มันความหมายมันจะคนละอย่างกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอสหนิงอยากให้รู้ว่ามื้อเนี่ยบอสหนิงร่วมยินดี ร่วมหัวเราะแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณพี่กันแล้วกันเนาะขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าบอสหนิงเข้าใจความรู้สึกนะว่าเออ ช่องเฮาก็อยากให้มันเดินต่อเออคอมเมนต์เฮาก็อยากไปคอมเมนต์เพื่อนๆคลิปเฮาก็อยากลง แต่ว่าไอ้ความรู้สึกของเฮาที่มันบ่รู้สึกสดชื่น มันรู้สึกแบบยังยังบ่โอเคเนี่ยก็ยังบ่ทันได้พร้อมนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาต้องแบบต้องต้องใส่ในเรื่องของกำลังใจแล้วก็แรงผลักดันน่ะตรงเนี้ยนะคะบอสบอสหนิงเข้าใจนะคะบอสหนิงเข้าใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นบอสหนิงอยากจะให้กำลังใจคุณพี่แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนการเติบโตมันเป็นเรื่องของเอ่อการค่อยเป็นค่อยไป และเรื่องนี้จะสอนให้เรารู้ความจริงว่าการเติบโตเพื่อเป็นคนที่คุณต้องการ คนที่มาตรฐานสูง คนที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่จะเป็นที่พึ่งของทุกคนที่เขารัก เกิดจากการตัดสินใจและกระบวนการในแต่ละวัน สรุปมันก็คือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทางนั่นเองค่ะ จงเรียนรู้แบบอย่างของคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตที่เป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตที่เราอยากจะทำตาม ไม่สำคัญว่าคุณจะชนะใคร และไม่สำคัญด้วยซ้ำว่าคุณจะชนะหรือแพ้ มันสำคัญที่ว่าคุณชนะอย่างไรสำหรับคลิปนี้บอสหนิงขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำคัญที่สุดนะคะ จงใช้ชีวิตให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน และทำมันให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่เราจะทำได้ สวัสดีค่ะ